ก็เป็นของเล่นโบราณ
นี่เขาเรียกอะไรปะ จักรจันทร์จักรจันทร์
จักรจันทร์อันนี้เรียกจักรจั่นในเหวี่ยงดิเหวี่ยงอ๋อ เสียงก็จะเหมือนจักรจั่น
10 บาท
นั่นโหวตมีโหวตด้วยเว้ย
ซื้อได้
เฮ้ยซื้อไปให้ครูดมไหมกูทำของครูพัง โหวตนี่ใช้ที่ส่งจากมือถือป่ะ SMS อะไรเงี้ย
No
มุกใครวะ มีโหวตอันเล็ก มีปืน
นี่ปืนในปืน
มีอาวุธต่างๆนานา
ต่างๆนานา
ไม้เกาหลังค่ะ
เผื่อคัน
เกาแค่หลังพอนะคะ
หลังไม่รู้เป็นอะไร คันหลังพอ เราเดินมากูโดนแล้วรอบนึงเว้ย
กูแหกอะแบบ เอ๊ะ
อะไร กลัว
อยากถ่ายรูป
ใครที่เดินเข้ามาแล้วลักพาตัวกับใจเธอไปลอย